สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้อ้นกับบ่าวเต้ก็พากันมา อันอิหยัง ทางขัวเซบั้งไฟพี่น้อง มากับบ่าวอุ้ยกับสาวหล้าเด้อพี่น้องเด้อ อันเพิ่นชวนมานำ เพิ่นว่าสาวอ้นไปหลิ้น เพิ่นว่าไปหลิ้นอันเฮือนลุงเนาะ เพราะว่าเป็นอ้ายของแม่สาวหล้าพี่น้อง แต่เป็นพ่อเฒ่าของบ่าวอุ้ย <laughs> เพิ่นชวนมานำ เพิ่นว่าไปต่างไปหลิ้น แล้วกะไปเฮ็ดคลิปอยู่พุ้นเลยว่ะ อ้นก็เลย โอ้ โทรชวนเอาบ่าวเต้ ชวนนำบ่าวเต้พี่น้อง <laughs> เพื่อบ่าวเต้เพิ่นออกมาฮอดเซโนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อ ในเรื่องโอเค เพิ่นว่า ป้า งามขนาดเลย อยู่แคมของ แนมไปเห็นฮอดฝั่งไทยเลยพี่น้องเอ้ย แนมไปเห็นฮอดฝั่งไทย ขี่รถใหญ่มานำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นกะเป็น ที่ว่าแล้วกะเพิ่นกะมาเช่าห้องอยู่กับสาวแปง อ้นกะมาเช่าอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เลยฮักแพงกัน ไปหั่นไปนี่เพิ่นก็จะชวนไปนำแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวอ้นก็สิหันกล้องหลังเนาะให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไปพี่น้อง บัดนี้หันกล้องหลังแล้วพี่น้องเอ้ย สาวหล้ากับผัวย่างไปก่อนละ ผู้ฮอด สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง บ่อนเพิ่นสิอันปลูกเครื่องปลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่ กล้องก็อยากสั่นๆแน่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แบบแนมไปเห็นฮอดธาตุพนมพี่น้องเอ้ย เห็นจอมธาตุพนมบ่พี่น้อง เดี๋ยวอ้นสิซูมไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปใกล้ๆก่อนพี่น้อง เข้าใกล้ๆก่อน ผักอันนี้คั้นส้มได้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ผักกุ่มพี่น้องเอ้ย เก็บมาคั้นส้มนะพี่น้องเนาะ คันมันหลาย เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง คันมันหลาย คันมันน้อยก็บ่ได้เก็บ เพิ่นปลูกสวนหมากสาลี สองผัวเมียฮอดแล้ว บ่าวอุ้ยกับอันสาวหล้าฮอดละ ปลูกหมากสาลีโดยเฉพาะเลยนี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง คือสวนหมากสาลีนั่นน่าจะเป็นสวนหมากเผ็ดตัวนั้นพี่น้อง ทางมันเป็นสาลี
สาลี สาลี
พี่น้องเบิ่ง สวนหมากเผ็ด ป๊าดโตพี่น้อง ตาสะออน งัวพันธุ์บ่จัก งัวมาแต่ไทยบ่จัก โอ้ สองผัวเมียฮอดเลย หัวยิงใส่พี่น้อง เลือกงัว บ่ซนบ่ คือสิซนบ่ บ่าวเต้เพิ่นเมื่อยเสียงหายใจ พี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดี <laughs> หมากส้มโอ เบิ่งพี่น้อง หมากหุ่งพี่น้อง หมากหุ่งงามขนาดเลย เบิ่งพี่น้อง แม่นหยังอันนี้หั่นน่ะ เพิ่นปลูกนี่นะ เบี้ยหมากสาลีบ่ หรือว่าแม่นหยังพี่น้อง เบิ่งเถอะอ้นนะ พี่น้อง งามขนาดเลย แคมของ นี่กะ มื้อนี้กะบ่ได้มีอีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ อ้นกะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศทางบ้านด่านปากเซเนาะพี่น้องเนาะ นี่กะใกล้กันหั่นแหละพี่น้อง แนมไปพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง พู้น จอมพระธาตุพนมเด้อพี่น้องเด้อ นั่นก็เป็นฝั่งไทยเด้อพี่น้อง
คัก สบายดี
สบายดีทุกคน ทางนั้นพี่น้อง เพิ่นสิลงไปเอาปลามาปิ้งสู่กินในของพี่น้องนี่ เพิ่นลงไปแล้วเนาะ บ่าวเต้เนาะ
งาม น้ำเขียวคักพี่น้องเอ้ย
น้ำสิคักดอกน้ำ
ถ้าบ่มีโควิดก็ โอ้ บุญ
น่าจะเป็นดอนเนาะ ฝั่งนี้ไปนะ ดอนพี่น้อง เดี๋ยวจะซูมกล้องไปให้อัน FC เบิ่งเนาะ ก็มีพระธาตุหยังพี่น้องเนี่ย แนมไปก็เห็น บ่ไป บ่ไป
ไปนะ ไปอยู่
พี่น้อง เพิ่นซูมกล้องไปเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นเป็นฝั่งไทยเด้อจ้าพี่น้อง ฝั่งไทยเด้อจ้า หันมาทางนี้ก็จะเป็นพระธาตุพนมพี่น้อง พระธาตุพนมพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เป็นฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ ทางนั้นเนาะ นี่ก็คือรูปปั้น อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ปิ้นหน้ามาทางพี้เนาะพี่น้อง งามพี่น้อง งาม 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 ธรรมชาติดี ธรรมชาติดี เย็นพี่น้อง ลมพัดวอยวอย น้ำก็เขียวงาม น้ำของ ทางไทยเพิ่นสิเอิ้นน้ำโขง ลาวสิเอิ้นน้ำของพี่น้อง ເປັນຈັ່ງໃດບ່າວເຕ້?
ງາມ ທຳມະຊາດ ແລ້ວກໍແບບດິນຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ປູກຜັກ.
ມາບໍ່ ມາຢູ່ນີ້ ມາພີ່ນ້ອງເພິ່ນນະ. ນີ້ກໍງົວພີ່ນ້ອງ ນີ້ເຮົາກໍມາຢ້ຽມມາຢາມເພິ່ນ ເພິ່ນກໍໄປເອົາລົງໄປເອົາປາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ໄດ້ຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຫາກິນແບບວິຖີຊີວິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ລິມໂຂງພີ່ນ້ອງ. ໄປໃສ່ເບັດພຽກ
ກິນ
ກິນ. ງາມພີ່ນ້ອງ. ງາມ ງາມ ງາມ. ເຊິ່ງກັບປາກເຊກັນເນາະ ນະຄອນພະນົມນີ້ແຫຼະ ຈັງຫວັດນະຄອນພະນົມແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເຊິ່ງກັບປາກເຊ ປາກເຊຍັງບໍ່ໄດ້ກາຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດປາກເຊເດ້ ປາກເຊຕົວໜ້າ.
ບາດນີ້ກໍໄປເປັນມືກ້ອງໃຫ້ສາວອ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຊິເຮັດຫຍັງກິນ?
ຊິຕຳບັກຫຸ່ງ ແກງໝາກກະຖິນ ສາວຫຼ້າຍຳພີ່ນ້ອງ ມີປານຳບໍ່? ມີປາເນາະ
ກຳລັງໃສ່ວ່າໃສ່ເບັດຢູ່.
ມີປາເດ້.
ໄດ້ບໍ່?
ໃສ່ເບັດຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ໜ້ອຍດຽວ.
ປາ
ໄດ້ໜ້ອຍດຽວເນາະ.
ກໍໝາກກະຖິນເນາະ ຕຳຫຸ່ງກິນ ອາກາດກໍໄດ້ເລື່ອງພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາພີ່ນ້ອງ ຢູ່ສວນ.
ເຂົ້າປ່າມາ ຍັງບໍ່ມີປານະ.
ອາກາດດີຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມດີ. ມື້ນີ້ຂາດສາວດາມື້ນີ້ເນາະ ສາວດາເພິ່ນຊິໄປທຳທຸລະ ເພິ່ນກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມານຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສາວດາເບົາໄກ່
ສາວດາບໍ່ໄກ່ ບໍ່ໄກ່ກໍຢູ່ສະຫວັນພຸ້ນ ເມຍບໍ່ມາກໍບໍ່ມານຳອີກ ຜູ້ສາວບໍ່ມານຳ ເພິ່ນກໍບໍ່ມານຳ.
ໄປໃສຕ້ອງໄປເປັນຄູ່
ໄປເປັນ ຕ້ອງໄປເປັນຄູ່ ນີ້ຄືກັນ ແລ້ວໂທຊວນມາເປັນ
ສຳພໍຂຶ້ນລົດລະມິດເນາະ ເຈົ້າຄູ່ນັ້ນ ຄູ່ນັ້ນບໍ່ມາ ປົກກະຕິຂຶ້ນລົດນີ້ງອງແງງງອງແງງແຫຼະ ຖຽງກັນ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳກະຖິນອ້ນແກະ ໂອ້ໂຫ ພໍບໍ່ສາລາມ
ພໍແລ້ວ ຕຳຫຼາຍບໍ່ຊື້.
ຄືປາເພິ່ນໄປໃສ່ເບັດມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ພີ່ນ້ອງເຫັນກິນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກະໄດ້ພໍກິນ ແລະມີປາໜັງນຳພີ່ນ້ອງ ກັບປາ ອັນນີ້ປາແຂ້ຈ້ະພີ່ນ້ອງ ປາກົດ ປາລາດ ໂອ້ ພໍກິນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍໆເຕີບ.
บ่าวเต้ไปเอาหมากกระถินพี่น้อง <laughs> เอาหมากกระถิน แล้วก็หมากเผ็ด หมากถั่วเนาะพี่น้อง เพิ่นเก็บมา หมากเล่น เก็บออกจากสวนสดๆเลยพี่น้อง ผักบักหุ่ง สาวยำบักหุ่งพี่น้อง สาวหล้า
โตเลยนะ
สาวหล้าเพิ่นมาปิ้งปลาพี่น้อง
ปลาตัวบักใหญ่แล้วว่า มีสารพัดปลาเนี่ยก็อย่างอื่นนะ
ปลาลดแล้ว ปลาลาด ปลาลาด
เออ
ปลากดบ่
ปลากดมันตัวนี้ โอ้ ปลากดบ่ทันได้ปิ้ง
จักปลาหยังพี่น้อง
ปลากดตัวนี้ติ
ปลาแค่อันนี้
แค่น่ะ บ่มีสันปลากด ตัวนี้ติปลากด
แม่นแหละ ตัวนั้นปลากด อันนี้จักสิแม่นปลาหยังตัวนี้
ปลาสวาย
ปลาหยังนี่ไอ้อุ้ยตัวนี้ ปลาหยังนี่ ปลายาง เออ ปลายาง
ปลาหมากยาง
แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ปิ้งปลาตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นอาหารแซ่บ
แต่อาหารแซ่บ
ๆ ปลากับปลาของ
ทอดไข่นำ
ปลาธรรมชาติ
มา มา บัดนี้ขากล้องก็บ่ได้ถือมาเนาะพี่น้องเนาะ
ตั้งไว้พุ่นนะ
สบายดี กินข้าวตำบักหุ่ง
ขากล้องบ่ได้ถือมาพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิบ่ได้ถ่ายตอนกินเนาะ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็มาปิ้งอันนั้นต่อพี่น้องเอ้ย ปิ้งข้าวโพด สาวหล้าเพิ่นปิ้ง หมากสาลีนั่นเอง
ของหวาน ค่ะ เดี๋ยวของหวาน
ของหวาน ส่ำนี้พอดีกินเนาะ หมากสาลีสาวหล้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้า สบายดี
สวัสดีครับ